สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมฟีดคุ้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนดาวน์โหลดวิดีโอจาก TikTok นะครับผม ในกรณีที่ ไม่มีปุ่มดาวน์โหลดให้โหลดนั้นนะครับผมก็ ก็จะเจอบ่อยนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่รู้ทำไมนะฮะอาจจะการโดนก๊อปคลิปก็ได้นะครับผม เพราะว่าวิดีโอใน TikTok ตอนนี้แบบ ไม่ค่อยจะมีปุ่มบันทึกนะครับ ผมก็เลยจะมาสอน ดาวน์โหลดกันนะครับผม เออก่อนจะไปดูก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ด้วยนะครับผมครับ ขั้นแรกนะครับผมเข้ามาที่ Play Store ก่อนเลยครับ พิมพ์ไปว่า Knock Lucky นะครับผม อย่างนี้เลย นี่นะครับผม Knock Lucky เราดาวผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับผมก็ให้คุณผู้ชมดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดไปก็ไม่ต้องไป เปิดอะไรมันก็ได้นะครับผมผมแนะนำนะ ไม่ต้องเปิดอะไรมันก็ได้ หลังจากนั้นให้เข้า TikTok นะครับ เลือกวิดีโอที่คุณจะดาวน์โหลดมาเลย แล้วผมหาวิดีโอที่ไม่มี ปุ่มดาวน์โหลดนะครับ อันนี้มีไหมไม่มีนะฮะผมจะเอาหนึ่งดีกว่า สาธิตจน เออ อันนี้นะ น่าจะไม่มี โอเค อันนี้ไม่มีปุ่มดาวน์โหลดนะครับผม วิดีโอดาบพิฆาตอสูรซะด้วย ผมชอบอยู่พอดี โอเคนะครับ ไม่มีปุ่มดาวน์โหลดนะครับ กดอื่นกดมาตรงแชร์นะผมตรงนี้ มันจะมีปุ่มดาวน์โหลดใช่ไหม แล้วก็กดเลื่อนตรงนี้เลื่อนตรงนี้ครับ แชร์ไปที่เลื่อนไปนะครับผม เลื่อนไปจนสุด มันจะมีปุ่มอื่นๆอยู่นะครับ กดไป รอนึงนะครับ แล้วกด Knock Lucky นะครับผม ถ้าคุณยังไม่ได้ใช้ คุณผู้ชมยังไม่ได้ใช้ก็เลื่อนมาดูแถวๆนี้ดูนะครับ อาจจะมีนะครับผม กดไปที่ Knock Lucky นะครับผม รอมันกำลังโหลดนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นดาวน์โหลดอย่างเงี้ย
เลวนี่ เลวนี่
แล้วก็
เคลื่อนไหว
กดออกเลยนะครับผม ไม่ต้องกดดาวไม่ต้องกดตั้งค่า wallpaper นะครับผม ถ้าคุณอยากตั้งคุณก็ตั้งนะครับผม ถ้าคุณไม่อยากตั้งอยากดาวน์โหลดเฉยๆคุณก็กดออกเลยครับ